กำลังมาครับขบวนรถ พิเศษนำเที่ยวจากไอน้ำ ที่ 901 กรุงเทพหัวลำโพงอยุธยาครับ กำลังผ่าน สะพานทันถึงปลายทาง เข้าสู่ในชานชาลาที่สถานีอยุธยาครับ รถจากไอน้ำหมายเลข 824 และ 8 พร้อมทาง ขบวนครับ โอ้ เยอะมากครับ โอ้มีคน ไปครับ รถ ตู้32ประกาศครับ1 คันแล้วก็ ตู้ JR ประกาศ32 3มีทั้งหมด3ตู้ครับ ตู้ประกาศท็อป1 คันครับ
ที่สถานีอยุธยาที่สถานีอยุธยา
ถึงปลายทางแล้วครับ โอ้ควันดำเลย